ดูบอลสด ยูเวนตุส พบเอซีมิลานถ่ายทอดสดบอล ซ็อกเกอร์แชมเปี้ยนทัวร์ 2023 ดูบอลสด ยูเวนตุส พบเอซีมิลานถ่ายทอดสดบอล ซ็อกเกอร์แชมเปี้ยนทัวร์ 2023 ยังสาดความสนุกให้กับแฟนบอลอย่างต่อเนื่อง หลังจากที่ก่อนหน้านี้แข่งขันไปแล้วหลายเกม ซึ่งผลบอลล่าสุดในศึก ซ็อกเกอร์แชมเปี้ยนทัวร์ ซ็อกเกอร์แชมเปี้ยนทัวร์ 2023 ปรากฏว่าเรอัล มาดริด 2-0 แมนยูอีกคู่บาร์เซโลนา 3-5 อาร์เซนอล และโปรแกรมต่อไปจะเป็นการฟาดแข่งกันระหว่าง ม้าลาย ยูเวนตุสที่ต้องเจอกับทีมร่วมชาติอย่าง ปีศาจแดงดำ เอซีมิลานที่ต้องฟอร์มทีมกันก่อนที่จะเจอกันจริงใน กันโชเซเรียอาอิตาลี ลีกสูงสุดในแดนมักกะโรนีสำหรับยูเวนตุสที่ปีนี้มีภารกิจหนักในการเร่งฟอร์มเพื่อกลับสู่เส้นทางลุ้นแชมป์ โดยพวกเขาคว้าเอาหัวหอกรายใหม่อย่าง ทิโมธีเวอาลูกชายคนโตของกองหน้าระดับตำนาน จอร์จเวอา มาเสริมความคมปิดท้ายด้วยเอซีมิลานล่าสุดเพิ่งเปิดตัวแข้งดังอย่าง คริสเตียนพูลิซิสมาได้ ก็ต้องมาดูว่าจะเข้ากับทีมได้อย่างกลมกลืนแค่ไหนในเบื้องต้น สำหรับโปรแกรมการแข่งขันต่อไปในศึกนี้จะมีหนึ่งคู่สนุกสนุกนี้แน่นอนยูเวนตุสปะทะเอซีมิลาน ซึ่งจะทำการแข่งขันในวันศุกร์ที่วันที่ 28 กรกฎาคมเวลา 9:30 น.ถ่ายทอดสดให้ชมฟรีที่เดียวทางหน้าจอ PPTV HD ช่อง 36 หรือรับชมผ่านทางออนไลน์ได้ที่ เว็บไซต์ PPTV และ YouTube PPTV HD 36 มากกว่ามากกว่ามากกว่าดูบอลสดน้อยกว่าน้อยกว่าน้อยกว่า ยูเวนตุสพบเอซีมิลาน ยูเวนตุสพบเอซีมิลาน